นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่รราาพระผู้มีพระภาคกาหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนาบัดนต้ได้เวลาถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิให้หัดนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงกลงหลับตาเนกบริกรรมพาวานา เอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พุทโธรวมจิตเข้ามารวมใจเข้ามาอย่าได้ตามสังขารมานกิเลสมานไปภายนอกจิตใจของคนเราจิตแท้ใจเดิมมันอยู่ภายในกายภายในจิตไม่ได้ไปตามสังขารทั้งหลาย จะสังเกตได้ว่าเวลาจิตเราไม่สบายก็มีจิตดวงหนึ่งรู้ว่าบัดนี้จิตเราไม่สบายเวลาจิตใจสบายก็มีจิตดวงหนึ่งว่าจิตเราสบายไม่สบายนั่นแหละคือว่าจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายใน มันโลอยู่ตลอดเวลาให้รวมกำลังเข้ามาตั้งภายในนี้ธรรมดากิเลสมานกิเลสราคะโทสะโมหะนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นมานเป็นพยามารคำว่ามานคือคือ,ค,อคือว่าเป็นศัตรูคอยฆ่าคอยทำลายอยู่เสมอ ถ้าใครหลงไปตามมานกิเลสแล้วชื่อว่าเป็นทุกข์เป็นร้อนคือมันคอยฆ่าคุณงามความดีของคนเราอยู่ทุกเวลาเวลาคนเราจะทำคุณงามความดีใดๆมีการทำบุญให้ทานมานก็มาเบียดมาห้าม คนเราจะรักษาชิน 5, ช้นห้าชิ้นแปดมานกิเลสก็มาห้ามอีกคนเราจะนั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ไม่ว่าจะทำคุณงามความดีอันใดมานเน่ก็คอยมาทำลายอยู่ตลอดกาล เวลานั่งสมาธิท่านจึงให้ตั้งจิตตั้งใจว่าเราจะนั่งภาวนามานกิเลสต่างๆเราจะไม่ลหลงไหลไปเรียกว่าตั้งสัจจะลงไปในหัวใจและอธิฐาน <c oughs> ป้านใจของตัวเองไว้ไม่ให้เลื่อนลอย เราทำอะไรถ้ามีอธิฐานไว้สิ่งนั้นก็ดีหรือว่าสวยว่างามแต่คนเราถ้าไม่มีอธิฐานไว้จิตมันจะออกไปเมื่อใดเวลาใดมันก็ไปได้เพราะอธิฐานทำไม่มีในใจบุคคลผู้นั้น ถ้าพู้นั้นตั้งใจไว้ว่าเวลานั่งสมาธิภาวนาแล้วเราจะไม่ต้องคิดไปในที่ใดๆรวมจิตรวมใจเข้าไปในองค์พุทธโธคุณพระพุทธเจ้าเนกเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก หรือว่าให้มันทันจิตใจของตนทุกเวลาจนกระทั่งว่าไม่พลั้งไม่เผลอทันว่ามีสติสติความระลึกได้ในกายเวทนาจิตธรรมสตินี้แหละเป็นเครื่องระลึกอยู่ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควร ก็ต้องอยู่ที่สติความระลึกได้ความระลึกได้ก็คือว่าจิตดวงที่รู้อยู่นี่แหละเป็นผู้ระลึกได้ระลึกว่าเราจะสงบจิตสงบใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในอันธรรมดากีเเลสนั้น มันมีตั้งแต่กิเลสหยาบหยาบอย่างหยาบดาบหยาบทีเดียวลงไปเป็นกิเลสอย่างกลางเมื่อผู้ละกิเลสอย่างกลางได้แล้วก็ยังเหลือกิเลสอย่างละเอียดกิเลสอย่างละเอียดนั้นได้เชื่อว่ามองไม่ค่อยจะเห็นถ้าจิตใจไม่ตั้งมันเต็มที่ก็หลงไหลไปตาม กิเลสละเอียดนั้นอยู่เสมอกิเลสละเอียดกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างหยาบนั้นมันเป็นของมองเห็นได้ง่ายแต่กิเลสอย่างละเอียดนั้นความอยากความต้องการในอารมณ์ใดๆยังมีอยู่ในจิตของบุคคลผู้นั้น เยตของบุคคลผู้นั้นก็พลอยหลงไหลไปกับกิเลสละเอียดนั้นมองไม่เห็นว่าตัวละเอียดมันก็เป็นกิเลสที่จะสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้เป็นชั้นๆไป อย่างว่ากิเลสกลัวเจ็บกลัวโปวดกลัวทุกขเวทนาจะทำการงานอันใดที่เป็นบุญเป็นกุศลกล็ไม่กล้าทำก็คือว่ากิเลสอย่างละเอียดทั้งนั้นแหละมันห้ามไว้ไม่ให้ทำถ้าผู้ใดพิจจรณามองให้ทะลุว่ากิเลสตัวละเอียดนี่แหละ มันหลอกลวงไว้ให้หลงอยู่ติดอยคล้องอยู่มันแสดงออกมาอย่างว่ากลัวเจ็บปวดทุกเขเวทนากลัวเน็ตกลัวเหนื่อยกลัวเมื่อยกลัวหิวเหล่านี้ละท่านเลิกละมันออกไปแล้วก็เรียกว่าแจ้งใสาภายในจิตใจของบุคคลผู้นั้น หรือว่าแจ้งจางปางเขาเขาว่ามันแจ้งจางปางเรียว่าแจ้งหมดไม่หลงอย่างว่าเจตของเรามันกลัวความตายอย่างนี้เมื่อมันไม่แจ้งแล้วมันก็เอาละมันเอาความตายมาหลอกกลวงว่าจะเจ็บน้อยหนึ่งมันก็ว่าจะเจ็บมากขันเจ็บมากไปหน่อยมันก็ว่าจะตาย แน่แลคือว่าปัญญาไม่รู้เท่าทันสังขารมานกิเลสมานอย่างละเอียดก็เข้าใจว่ามันจะตายจะไปท่าเดียวหารู้ไม่ว่าอันความตายนั้นมีใครเล่าในโลกนี้กั้นกลางว่าไม่ให้ตายได้มีที่ไหนเป็นเด็กก็ตายได้ เป็นหนุ่มแข็งแรงก็ตายได้ปานกลางมันก็ตายได้ชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนถึงวันตายและมันตายได้ทุกวันทุกเดือนทุกปีเราจะมากลัวตายขี้เกียจขี้คลานภาวนาอยู่ไม่ได้เราต้องเอาให้มันหมั่นขยัน รู้ว่าความตายนั้นถ้าถึงเวลาแล้วไม่มีใครจะแก้ไขได้หมอวิเศษอะไรก็แก้ไม่ตกหมอก็ยังตายได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังดับขันเข้าสู่นาะเรพานก็คือตายนั่นเอง ส่วนโลกร่างกายส่วนจิตใจของพระพุติเจ้านั้นเร็ว่าท่านไม่ตายแล้วท่านออกจากความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนออกจากร่างกายสาลีละอันเป็นกองทุกขนี่แล้วจิตท่านก็ไม่ตายแล้วมันตายแต่ร่างกายเท่านั้นเองจิตมันไม่ตายจิตมันแจ้งใส เลยไม่กลัวตายเลิกเลิกละกลัวตายไปได้แล้วว่าแจ้งใสสะอาดอยู่คนเราถ้าไม่กลัวตายความหวาดสะดุ้งในความตายไม่มีในจิตแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใสสะอาดก็เวลามันจะตายนั่งอยู่ดีๆมันก็ตาย นอนอยู่ดีๆมันก็ยังตามไปตายได้เด็กเล็กยังไม่รู้ภาษาอะไรมันก็ตายนะคนแก่คนชราหน้าที่จะสงสารคนแก่มันก็ไม่สงสารเอาให้ตายได้คนกำลังมีความสุขสบายอยู่ก็เอาตายได้ มรณะภัยคือความตายไม่มีใครจะไปทัดทานได้เมื่อเป็นเช่นนี้จิตผู้ภาวนาอยู่ย่ามาหมกลัวตายอยู่เลยละคำว่าตายออกจากจิตหรือให้จิตสูงกว่าความตายแล้วมันก็จะไม่ตายถ้ากลัวตายเท่าไหร่ยิ่งมาตายมาเกิด ก็คือตัวอุปทานความยึดถือกลัวตายท้าไม่กลัวตายภาวานาให้มันตีตะเตลิดไปได้ว่าไม่ไปยึดไปถือตายก็ตามมันจะเกิดโยก็ตามมันจะตายเมื่อใดเวลาใดไม่โยในโครงการของผู้ภาวานา มันเป็นเรื่องของธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้ารูปร่างตัวตนของมนุษย์คนเราได้เวลาตายมันก็ตายได้เวลาเกิดเพราะมีกิเลสมันก็เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ปันป่นปนวุ่นวายเพราะความไม่อยากตายไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากทุกข์อยากจะมีนับ ตั้งแต่มีวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองอะไรต่อมีอะไรจีปาถะนับไม่ถว้วนอันนี้มันมาจากความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายความยึดมัน่นถือมัน่นในตัวในตนในสมมุติอันนี้ถ้าเจตไม่มาหลงไม่มายึดไม่มาถือมันจะตายจะเกิดมันเป็นเรื่องของ ธาตุขันเขาเป็นไปเจตใจผู้รู้โยภายในอย่าได้มายึดมาถืออย่าได้มาร่มหลงมัวเมาว่าเราจะตายเราจะเกิดที่ไหนมันจะมีเรามีของของเราไม่มีโลกนี้เป็นของว่างไม่มีของใครเป็นเจ้าเป็นใหญ่ความหลงต่างหาก มันอยากเป็นนั้นอยากเป็นนี้อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่รู้มันจะเอาไปไหนดูเขาที่ตายไปเขาได้อะไรไปสามีภรรยาเวลาตายเขาเอาไปได้ไหมโลกของเขากี่คนกี่คนเวลาเขาตายเขาเอาไปได้ไหม พ่อแม่เอาไปได้ไหมพ่อแม่ตายเอาลูกเอาหลานไปได้ไหมลูกหลานจะตายเอาพ่อแม่ไปได้หรือไม่ภาวนาดูในใจให้มันแจ้งในใจของตัวเองจึงชื่อว่าเป็นธรรมถ้าเราฟังแต่คำสั่งคำสอนคำบอกของผู้อื่นอันนี้มันก็ได้แต่เปลือกธรรม ยังไม่ได้เข้าถึงแก่นธรรมแก่นธรรมมันอยู่ในแก่นใจเรานั่นแหละใจที่ภาวนามองเห็นทะรุปุเป็่งปงไปว่าเกิดมาแล้วมันแก่ชลาจริงๆเกิดมาแล้วมันมีความเจ็บไข้ได้กลัวจริงๆ เกิดมาแล้วมันรอวันตายอยู่ทุกชั่วโมงนาทีวินาทีแต่จิตมันมองไม่เห็นรู้ไม่ได้ก็เลยว่าตัวยังไม่แก่ยังไม่เจ็บยังไม่ตายยังไม่ตายทําไมเขาจึงตายให้เราเห็นอยู่นั่นแหละอย่าไปมัวกลัวอยู่กลัวเท่าไหรยิ่งมาตายมาเกิด พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลโน้นท่านไม่กลัวท่านเข้าย่ำยีกิเลสลาคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะในหัวใจท่านให้แหลกลานให้ทำลายไป เ็ตใจก็พ้นจากกิเลสลาคะโทสะโมหะไปไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อนกับมันอีกแล้วเคยทุกข์เคยร้อนมาอย่างนี้ตั้งแต่อันเนกชาตินับพบนับชาติไม่ทวนแล้วยังจะมาเป็นทุกข์เป็นร้อนต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนั่นคือว่าไม่สมควร ท่นจึงให้นึกให้ภาวนาให้มันเห็นแจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเองเมื่อเห็นแจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเองอยู่ที่ไหนมันก็แจ่มแจ้งที่น,นั่นนั่งที่ไหนทำก็ภาวนาที่น,นั้นยืนที่ไหนก็ภาวนาที่น,นั้นเดินไปที่ไหนก็ภาวนาที่น,นั่น คือว่าภาวนาทุกลมหายใจภาวนาอยู่ในหัวใจของตัวนั่นแหละแล้วความรู้ความเข้าใจต่างๆที่เป็นความหลงมันก็กลั่นกรองออกไปเองความรู้ความเข้าใจอันใดที่เป็นธรรมเป็นวินัยเป็นสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้ามันก็จะแสดงขึ้นมาในที่นี้และ ไม่ต้องไปฟังธรรมที่อื่นธรรมจริงๆก็คืออยู่ในจิตกายวาจาจิตของคนเหล่านี้ก็เป็นตู้พระธรรมเหมือนกับว่าเป็นตู้พระธรรมเป็นตู้พระไกรปิฎกเป็นตู้พระไตรดูที่นี้ฟังที่นี้ปฏิบัติที่นี้ละกิเลสที่นี้ กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะดับละที่นี้ที่จิตที่ใจนี่แหละพระพุทธเจา้าพระองค์จึงทรงตรัสว่าปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิเวนโูชนทางหลายพึ่งลูกแจง้งปัจจตังจำเพาะจิตของตัวเอง เหตของผู้อื่นไม่ต้องไปรู้โลกนไม่ได้อะไรเปรียบเหมือนอย่างว่าผู้อื่นเขาบริโภคอาหารลงไปในปากในท้องเขาเขาก็หายหิวโหวยลอยและถ้าเราไม่ได้บริโภคอาหารเพียงแต่เห็นเขาบริโภคเราก็ไม่หายหิว ยิ่งจะมีหิวมีโหยต่อต่อไปไม่มีที่จบที่สิ้นองน,นั้นเราต้องบอริภคอาหารเองเรียกว่าทำอาหารอาหารทำบริภคอาหารธรรมนั้น <c oughs> <c oughs> มีได้ทุกเวลาความเกิดก็เป็นอาหารธรรมผู้ใดที่เจรนาเห็นแจ้งในความเกิด ว่ามันเป็นต้นต่อแห่งความเกิดความตายก็รังงับดับอารมณ์เช่นนั้นได้ก็เหมือนก็ว่าได้บริโภคอาหารกายก็อิ่มใจก็มีธรมมปีติในธรรมปฏิบัตินั้นไม่หิวหอยลอยแรงกับการใด ความขี้เศร้าเหงานอนก็หายไปความขี้เกียจขี้ค้านมักง่ายก็หายไปความโมหโหโทโศก็หายไปอะไรอะไรเมื่อตั้งใจไว้ในที่สูงในที่ดีกิเลสราคะโทสะโมหะมักตกออกไปหายออกไปเกลี้ยงเกาไปโดยลำดับ ฉะนั้นต้องตั้งใจละกิเลสอย่างหยาบได้แล้วก็ละกิเลสอย่างกลางละกิเลสอย่างกลางได้แล้วก็ละกิเลสอย่างละเอียดมันมีอยู่ในหัวใจของคนเราทุกคนแต่เมื่อเราไม่เพียนเพ่งดูให้ดีเจ็ดมันจึงมาลุ่มหลงมัวเมาโย เพราะนั้นต่อไปให้พากันทำความเพียรละกีเลสยังจิตใจของตัวให้ผ่องใสสะอาดจงเห็นทุกเห็นโทษเห็นภัยในความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้และความตาย ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาะชนี